แล้วนะเนี่ยเราปิดเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ แล้วก็กดตัวนี้ คือปิดเรียบร้อยแล้ว ต่อไป มาใช้วิธีสองก็คือการอะไรครับ อับอับอะไร
อับอากาศ
อ่าอับอากาศแต่อากาศมันมีออกซิเจนด้วยพวกเราก็เลิกก็อับออกซิเจนนั่นละ อับก็เหนือลมปิดอย่างเงี้ยนะครับ
ไม่ต้องสงสัยนะครับ
ไม่ต้องไปสงสัยขอเบิ้งแน่เดี๋ยวคิ้วมันจะเสียนะครับ แล้วก็เปิดมาดู อ้าวต่อไปครับ เมื่อกี้ท่านใดยังไม่ได้ดับ ผมเองมีอะไรให้บ้างมาเลยเชิญ มามาพี่มา เห็นบอเพียงไปท่าไปเห็น ไว้เส้นเส้น นี่ยังอีสั่งเสียบ่เอ่ย นี่บ่มีอ่ะเส้นเส้นเส้น
โอ้บอเพิ่นว่าบัดจังสิเพิ่นมาบ่เด้
เอา
Save ด้วยการ save ด้วยครับ
ถอดเสื้อคลุมได้ไหม
save ด้วย
ถอดเสื้อคลุมได้ไหมถอดเสื้อได้แต่เสื้อนั้นต้องชุบน้ำหน่อยนะ น้ำ
อ่าถอยครับถอย
แต่ว่าแต่ว่าอย่าอย่าให้น้ำมันไหลยืดๆลงไปนะนะครับไม่ได้ อ่ามาเราจะให้เกียรติผู้หญิงก่อนใช่ไหมถูกต้องไหมเชิญครับพี่มาบ้าบ้าบ้าพี่ โอ้
เสียแล้วบ่เฮ้ย สั่งเสียแล้วบ่ ลูกเขาได้นะเท้า
อุ้ยเบิ้งแม่เฒ่าคอยแน่ยังสั้น
save ด้วยครับ save ด้วย
save ด้วยครับ save ด้วยหมายถึงว่า save เขาหรือ save เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะ อ่านะครับแค่นี้ มาเราให้เกียรติสุภาพสตรีเสมอ
จับดูก่อนร้อนไหม
จับดูครับจับดูหู หูนู่นนะเหนือลมเหนือลมอาจารย์นะอยู่ใต้นะเหนือไปทางนู้น นะครับถ้าเราปิดนะครับบางคนเอ๊ะมันจะปิดยังไงดีนะครับปิดทางนู้นมาหาตัวเองก็ไม่ได้นะฮะ
สไลด์นะครับเป็นลักษณะการสไลด์เลย สไลด์ปิดไปให้แนบให้แนบให้แนบ อย่าวางนะให้แนบสไลด์ครับโอเค
โอเคครับเยี่ยมเลย
สไลด์นะครับให้เป็นแบบลักษณะสไลด์ปิดนะครับ
ไงมีไหม
จ้าเด้อพี่ก็ต้มจนตา
โอเค เราให้เกียรติผู้หญิง
สมุนไพรในตาจะไปทานลอกมึงตี
เราต้องการให้ผู้หญิงนะครับ พวกเรายังไม่ได้สอบนะ ผ่านไหมพวกเราผ่านครับ
เฮ้ยอย่าว่า
พี่ไก่กับทดสอบแล้วครับ
แต่ผู้ชายผ่านในพวก
สไลด์ครับสไลด์ ไม่สไลด์นะครับสไลด์อย่าวางนะสไลด์นะ
ของสำรวจมึง
โอเค
ได้ก็ โอ้ย
อ่ามีอีกไหมครับมีอีกไหม
นี่ เอามาสุดสวย บ่เพิ่นว่าพี่นี่
อ่าดูตัวอย่างดูตัวอย่างที่ถูกต้องจริงๆนะครูดูทำให้ครูดูครับสไลด์ปิดนะครับสไลด์ปิด
ตัวอย่างครับ
เราจะปิดจากข้างบนลงข้างล่างนะ ให้เราสไลด์เนี่ยไปกับ ตัวกระทะอย่างนั้นนะครับ
คราวนี้เกิดเกิดอาจารย์เปิดนะครับเกิดเรา มีถังนี้เราจะไปฉีดได้ไหม ดับได้ไหมครับใช้ถังนี้ดับได้ไหม อุ้ยมันหมดแล้วบ่ นะครับเราก็ดับได้นะครับดับได้เลยนะครับดับได้เลยนะครับ แค่นี้แล้วเราก็ปิดที่วาล์ว ทำอะไร โอ้ยลืม
ปัญหาบ่เป็นค่ายอ้อบ่ถึงบ่ค่ะ
ติดไหมครับติดไหม ติดหรือไม่ติด ติดไหม ติดไหม ให้ทายให้ทาย ให้ทาย เร็ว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  เร็ว ติดไหม ติดหรือไม่ติดเอ้าเราหนีกันไปไหนอ่ะ ดับแล้ว เอ้าโอเคครับตบมือตัวเองหน่อยครับ อ๋อ ยี่สิบห้า เอาอีกว่าอาจารย์ เอาคราวนี้ครับเรียนเชิญทุกท่านครับเอากลัวผมไปขนาดนั้นเลยเหรอ มาพวกเรา ขออนุญาตบันทึกภาพดับเพลิงเบื้องต้นก่อน แก๊สพิษนะครับเมื่อกี้ใครสูดดมบ้างเมื่อกี้ มารับค่าเสี่ยงภัยได้เลยครับ พวกเราถ่ายรูปทางไหนดี